เชื่อไหมไอแดนตังทีไรน้ำตาไหลอ๋อันนี้น้ำตามันอยู่กขั้คุณไอกนบคุณทุกกาลังใจขอบคนะะหอมโดนหอมโดนอกกันโอ้โยกใหญ่เลยนะคะเหมือนอยู่ในเทคเลยเหมือนเป็นดีเจอยู่ทุ่งนาเลย สวัสดีพี่สมรสวัสดีค่ะนะคะมาดูมาดูน้องเมฆค่ะขอบคุณนะคะจริงยขอบคุณนะคะคุณรำไพนะคะขอบคุณค่ะแป๊บเดียว ยังไงก็ไม่เกินห้านาทีถูกต้องค่ะมันจะนานที่นี่แหละเตรียมมาตุดีบที่แหละถูกต้องค่ะขอบคุณนะคะ,ะคขทุกท่านเลยนะคะค,คุณรันจวนสวสดีค่ะขอบคุณดีที่น่ารักนะคะ อยาี่สามานชานีนะคะจลทีเขาแงเขาแดงไม่ข <away> ้ามข้ามขี้เหนทุกวันเนี้ยทุกวันนี้ยรนแกงเขาก็เป็นนีตลาดกันแล้วคนข้าตลาดเขายู่ไกลนีมฆกำลังเยอะเยอะเปยอพี่น้องอะไรน้นี้อระอะไรนะต้องระาดนไ้ตานิดตอขอโทษนแนนี่

แกบสอนต่อไม่กัวทำข้าวตัวรง้้ทัค่อันที่หมดมอะไรกันเระดูสิแกเชฟปะทะเหล็กเต็มตัวกลางเลยใช่ค่ะเชฟปะทะเหล็กานะจ้ะนีตักไม้ต้มอตักไม้ต้มเ็่ชะนาเียวคน่คะต้องหนโอ้อ่ะนนี้กินงชั่วโมงค่งแล้วนะคะ่คนยไมอ ทุกท่านนะคะอยู <mayor> ่กับสมอนดันๆให้ได้หนึ่งันไลน์นะคะคุณนำนท์ไพสวัสดีค่ะคุณอุไรสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะนะคะะคุณแอนสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะคุณแอนขอบคุณนะคะคุณภาษาอังกฤษสวัสดีทุกคนค่ะน้องเมฆก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้มด้วยความตั้งใจในการสีจะมีเพลงคงจะเป็นจังหวะเฉกเช่นนี่แหละมันต้องใส่อะไรต้องแบบต้องติ้งทิ้งทำใจไปด้วยวะน้องมาไม่อร่อยอ่าใช่ใส่หัวใจไปด้ววยสัสดีนะคะแม่ใ้หัวใจ ยายนาขอบคุณทุกท่านใส่เรนนี่ได้ใส่เรนนี่กันไปด้วยนี่พูดดีขนาดแล้วพวกตัวหัวป่านะค่ะคุณทวีคุณปนินนะคะคุณสหายสุราสุนีย์สุนทขอบคุณมากคุณน้ำพรสวัสดีนะคะคุณแม่พรก็มานะคะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไม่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 ก่อนบริการสิ น้ำเดือดผลไม้สีทองซัพเปอร์ด้าคุ้งแครกี้ติ้งปูปิ้งคอฟฟี่เสื้อผู้ขอบคุณทุกไลท์ทุกกำลังใจนะคะหมดแล้วไปหมดแล้วเพราะว่าก็กำลังกินตอนกลางวันนั้นคนเดียวหมดแล้วแม่ไม่มีนี่นี่ใส่ฟ้าที่ยังไม่ทอดที่ข้างบนอะไรต้องการแต่ข้างตะกร้าบนอะไรคะไม่ก็ใส่เลยดีถ้าไม่ทอดมันไม่อร่อยต้องทอดมันหอมไม่ทันใจทอดก็ไม่ทันใจเพราะ นะเป็นมาไม่ใส่ก็อร่อยทำอร่อยอชีมือน้องมนอยู่แล้วไม่เคยสวัสดีค่ะค่ะคุณัดนะรักุกเลยค่ท่กนนะสวัสดีครับี่เดี๋ยวอีกหน่อยเอซีจะได้เห็นคุณลุงมาทานค่าเดี๋ยวยายจะขึ้นหัวข้อใหม่นะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะให้ลุง ขอบคุณนะคะเอฟซีที่น่ารักทุกคนเลยนะคะแวดามขคุณกน้องแมวดำสวัสดีเช่นกันค่ะคุณจัญญานะคะติดต่อได้ทางนี้ก็ได้ครับติดต่ออะไรนะว่าทางไหน